สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องน้าจุ๋ย photo sports ใน YouTube Channel และ น้าจุ๋ยโฟโต้ใน แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนการใส่ผลการแข่งขันนะครับ เวลาเราไลฟ์สดเนี่ย เวลาไลฟ์สดพวกกีฬาต่างๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลวอลเลย์บอลหรืออะไรต่างๆนะครับบาสเกตบอลเขาจะชอบถามเขาคนน่ะจะไม่ได้เน้นดูเราหรอกครับจะเน้นผลการแข่งขัน อ่าแล้วถ้าเราใช้แอป Facebook ทั่วไปเนี่ย อ่า Facebook Live เนี่ยมันจะใส่ scoreboard ไม่ได้ แต่แอปที่ผมแนะนำตัวนี้ก็คือ camerafi นะครับ ตัวนี้มีโหลดใน Play Store นะครับ แต่ในของไอเฉพาะไอ Android นะใน iOS ยังไม่มีนะครับ แอปนี้ไม่รองรับ iOS นะ เวลาเราใส่เราก็เปิดแอปธรรมดานะครับ แต่นี่ผมผมเนื่องจากผมอัดหน้าจอซ้อนเนี่ยผมจะมันก็อาจจะมีอะไรขึ้นเตือนแปลกๆแต่เวลาเราใช้จริงก็จะไม่ขึ้นอย่างนั้นนะครับ ก็มันจะสามารถไลฟ์ได้ทั้งตัว Facebook หรือ YouTube ก็ได้นะครับหรืออัดหน้าจอก็ได้ นะ แต่นี่ผมพอดีผมอัดหน้าจอ อยู่มันก็ขึ้นมาเตือนนิดนึงนะครับเวลาเราใช้การใส่สกอร์เนี่ยให้มาที่มุมซ้ายซ้ายล่างนะครับที่มีรูปเหมือนดาวแล้วก็มีไม้ เหมือนไม้คล้ายๆไม้กระทาอะไรเงี้ยนะครับอ่า เลือกที่ตรงที่เป็นเหมือนรูปลูกเบสบอลแล้วก็มีไม้เบสบอลเล็กๆนะครับแตะหนึ่งครั้ง ไอ้ตรงที่เป็น รูปกุญแจเนี่ยคือมันล็อกอยู่นะครับ อ่าจะใช้ไม่ได้ต้องไปเสียเวอร์ชันเสียตังค์แต่เราก็สามารถอ่าโหลดไปใช้เป็นครั้งๆได้นะครับกดขึ้นมาโหลดแต่ดูโฆษณานะแต่มันชอบเอ๋อนะผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ นะผมแนะนำใช้ตัวฟรีมันจะใช้ได้อันเดียวนะ อ่าครับ ตัวนี้ไม่สามารถย้ายตำแหน่งได้นะครับคือมันบังคับเลยตัวเนี้ยอยู่ซ้ายข้อเสียเวลาถ้าเราไลฟ์เนี่ยบางทีคำว่าไลฟ์มันจะขึ้นไปทับนะครับแต่มันเนี่ยมันเราใช้ของฟรีนะ ถ้าใครอยากจะใช้ แบบเวอร์ชันเสียเงินเนี่ย มันใช้ทดลองใช้ได้หนึ่งเดือนแล้วก็ ถ้าเสียก็เดือนหนึ่งกับสามร้อยเหมือนกันนะครับสมมติว่าไม่ค่อยคุ้มนะเพราะปกติไปก็ไม่ค่อยได้เงินอยู่แล้วไปไลฟ์ก็สนุกนะครับไม่ค่อยได้อะไร ถึงได้มาก็ไม่คุ้มถ้าจะต้องไปสายเสียสามร้อยนะผมก็เลยชอบใช้ตัวฟรีไป เอาเวลาการแก้ไขนะครับก็คือมันขึ้นมาปุ๊บเงี้ยให้เราแตะที่ตัวไอคอนที่เป็น scoreboard เลย อ่าอ่ามันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยมีผล อ่า ถ้าเป็นพวกฟุตบอลพวกกีฬาที่สกอร์ไม่ค่อยเยอะๆนะมันก็ไม่เท่าไหร่นะว่าตึ๊บมาแตะทีนึงก็ใส่มันมันก็จะกระพริบนะนะครับครับแล้ว เราก็แตะ แต่อะไรไปที่ตรงหน้าไหนหน้าจอมันก็จะหายไปนะครับนะแต่ถ้าเป็นกีฬาที่สกอร์แบบไวๆอย่างบาสเกตบอลเงี้ยก็ลำบากเหมือนกันนะก็ต้องมาคอยใส่อย่างเงี้ยอ่า ปึ๊บเอามาแล้วอ่ะบางทีสวนมายิงเข้าอีกแล้วต้องคอยมาแตะนะเพราะเวลาไลฟ์จริงเนี่ยเราต้องคอยหมุนกล้องไปด้วยซึ่งจะลำบากนิดนึงกันนะอ่านี่คือใส่ผลอ่าสงสัยชื่อทีมนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับอ่าเลื่อนมา วันนี้ถ้าใช้เป็นแบบแนวนอนอาจจะสะดวกกว่านะแต่นี่ผมอัดอัดวิดีโอเป็นแนวตั้งนะครับ เพราะว่าถ้าแนวอัดทำเป็นแนวตั้งเราหมุนเป็นแนวนอนเนี่ยมันชอบชอบเออเออเวลาอัดนะ อ่านะครับเราก็กดใส่ชื่อเข้าไปเนี่ยมันจะมีขึ้นชื่ออยู่นะครับเราก็ใส่เข้าไปแล้วก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับชื่อทีมอะไรซื้อพิมพ์เข้าไปโอเค เห็นไหมมันก็จะเปลี่ยน อ่าแต่ที่เป็นชื่อทีมเลยนะครับมันจะขึ้นมาเงี้ยเราก็ใส่เข้าไป โอเคนะครับแค่นี้นะ เราก็รูปไปได้จะใส่สกอร์ทีมนี้ขึ้นนำแล้ว ทีมนั้นขึ้นนำแล้วแต่อ่าก็แค่นี้ครับแต่สังเกตให้ดีนิดนึงนะครับแต่เวลาไลฟ์มันอาจจะจะมองยากหน่อยเพราะว่าบางทีเราไลฟ์เราต้องดูสนามไปด้วย บางครั้งเนี่ยถ้าเราใส่เราเรามีการแก้สกอร์แล้วตัวนี้ไม่กระพริบเนี่ย แสดงว่ามันไม่ได้แก้ไขนะครับเออคือตอนแก้ไขตรงนี้แล้วแต่บางทีเนี่ยมันชอบเออแอปมันชอบเออนะถ้ามีปัญหาอย่างนั้นนะครับก็คือบางทีเราเราพิมพ์แล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย ให้เราเข้ามานะแตะไอ้ตรงเนี้ยให้วงรอบสีแดงคือให้มันหายไปก่อนแล้วก็กดเข้าไปใหม่ อ่าส่วนใหญ่มันก็จะอัปเดตขึ้นมาให้แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องบางทีต้องออกจากแอปแล้วเข้าใหม่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นตอนที่บางทีไลฟ์ไลฟ์หลายๆอย่างผมไลฟ์บอลหลายๆคู่เนี่ยเจอบ่อยเหมือนกันบางทีมันชอบค้าง แล้วบางทีที่บอกอะบางทีจอมันเล็กนะครับเราก็มองแต่มองสนามเนี่ยสายว่าสกอร์มันผิดนะมันไม่มันไม่ ทีมเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนชื่อทีมเรียบร้อย แต่มันไม่แก้อ่ามันไม่ตัวเนี้ยด้านซ้ายมือมันไม่ขึ้นมาแก้ไขให้ผมก็จะใช้วิธีอย่างที่บอกนะครับ ปิดเข้าไปก่อนถ้า ปิดไปแค่นั้นนะครับอ่าถ้าไม่ได้ก็ต้องออกจากแอปหยุด ลบการหยุดการไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดใหม่ไปเลยนะครับ ก็ แค่นี้นะครับเราไปทำกันดูนะเพราะว่าผมเห็นหลายๆ หลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้จ้างใครมาไลฟ์ก็ไลฟ์กันเองนะครับแล้วก็ อ่าไม่มีสกอร์มีผลคนก็จะชอบเม้นถามนะเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละเท่าไหร่ละเราใส่แค่นี้นะครับก็รู้ละนะก็ลองไปทำกันดูไม่ยากนะครับผมก็จบที่นี้ถ้ามีปัญหาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสวัสดีครับ